สำรวจมาด้านข้างก่อน ก็ชอบแปลงนี้เข้ามานะครับ 087 613 875 นะฮะ 068294477 เชียงรายขายที่ดินนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะพบกับผมเชิดกับเชียงรายขายที่ดินนะฮะวันนี้เราอยู่ตำบลศรีค้ำเนี่ยบ้านแถวบ้านหนุนกลางตำบล
กิโลเมตรกลับรถ
ศรีค้ำอำเภอแม่จันทร์อำเภอ จังหวัดเชียงรายนะครับผมเพื่อไปดู บ้านพร้อมที่ดินเป็นแปลงเล็กนะครับคุณค้า ขนาดอยู่บ้านพร้อมที่ดินนะฮะ เนื้อที่ 80เดี๋ยวนะ88 ตารางวานะครับ ตำบลศรีค้ำอำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงรายนะครับ เดี๋ยวอีกประมาณสัก200 เมตรเรายูเทิร์นเกือบตรงหน้านี้นะฮะ แถววัดหนองกลางนะฮะตอนนี้ แม่คำหลัก7ตำบลศรีค้ำอำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงรายนะ
อีก 600 เมตรกลับรถ
การเดินทางใช้ถนนพหลโยธินนะฮะ แม่จันแม่สายเชียงรายนะครับผมเดี๋ยวเรายูเทิร์นตรงสะพานนี้นะ เดี๋ยวซ้ายนี่ก็เป็นไร่ชาสุยฟงนะฮะ มีโรงเรียนอนุบาลศรีค้ำนะครับเดี๋ยวเราเลี้ยวตรงนี้นะ
กลับรถ
กลับรถ เป็นบ้าน ขายอยู่ที่1,300,000 บาทนะฮะ88 ตารางวานะครับ
อีก400 เมตรเลี้ยวซ้าย
กลับรถตรงทางเข้า ไร่ชาสุยฟงท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะฮะ จากนั้นก็เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายหน้ามันเลยนะลายมัน ใกล้ถึงแล้ว ลายสะพานมันจะมีซอยเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายหน้าเนี่ยบ้านดินเนี่ย
ซ้าย
ผมเจมปุ๊บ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  เนี่ยก็ได้ถนนดำ ที่บ้านดินเนี่ย ปุ๊บปุ๊บเนี่ยถนนดำเนี่ยที่ว่าบ้านดินนั่น เลี้ยวซ้ายไปทางวัดป่ายางนะครับผมตำบลศรีค้ำนะฮะ ห่างจากถนนพหลโยธินจากตรงนี้750 เมตรนะฮะไม่ไกลนะครับผม
อีก400 เมตรเลี้ยวซ้าย
ไปอีก400 เมตรนะฮะ ถนนในซอยนี้ถนนกว้างนะลูกค้าครับประมาณ6 เมตรนะฮะรถสวนก็ได้สบายเลยนะครับ ซ้ายขวาก็เป็นชุมชนนะฮะ บ้านที่จะไปนี้เป็นบ้าน ท้ายสุดของซอยนะฮะมีวิวทุ่งนานะฮะ ขายอยู่ที่1,300,000 บาทนะครับ เฟอร์นิเจอร์อุปกรณ์อะไรต่างๆเจ้าของให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายนี่ไปอีก
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้าย
ซ้ายบนซ้ายในซอยเนี่ย ซอยนี้ เนี่ยเสาไฟฟ้าเนี่ยเลี้ยวซ้ายนี่ฮะ เลี้ยวซ้ายไปทางบ้านดินนะฮะ ไปอีก280 เมตรก็ถึงที่ดินเลยนะฮะ
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
เลี้ยวซ้ายพุทธซอยหนึ่ง เลี้ยวซ้ายหน้า เนี่ยในซอยเนี่ย เลี้ยวซ้ายไปอีกนะฮะ อีกประมาณ100 กว่าเมตรนะฮะ ตีวงหน่อยจะ ไปก่อน ไปเลย ซอยนี้รถสวนกันไม่ได้นะลูกค้านะประมาณ90 เมตรนะครับจากตรงนี้นะ บ้านจะอยู่ท้ายสุดในซอยเลยนะครับ บ้านหลังใต้เนี่ย
มุมหมายของคุณอยู่ทางขวา
เนี่ยบ้านหลังสุดท้ายบ้านที่สุดซอยเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะเป็นยังไงนะฮะ เข้ามาประมาณ 80 เมตรแล้วลูกค้านะครับ หรือบ้านท้ายสุดในซอยนะฮะ เข้าจากถนนรองไม่ไกลนะครับ เนี่ยถนนจะเป็นทางลูกรังฮะประมาณ 90 เมตรนะครับ ตรงข้ามก็จะเป็นที่นาแบบนี้นะฮะวิวทุ่งนานะฮะ ที่ดินก็อยู่ตรงนี้ฮะเป็นบ้านบ้านหลังและบ้านสวนฮะบ้านขนาด 88 ตารางวานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวบ้านกันฮะด้านหน้าก็จอดรถได้ประมาณ1คันนะฮะ อันนี้ก็เป็นที่สวนหย่อมหน้าบ้านนะครับ อันนี้เจ้าของบ้าน
ไม่ต้องถอดได้
อ๋อเป็นอะไรครับถอดฮะ อันนี้พาชมตัวบ้านหน่อยฮะอันนี้คือห้องโถง
ได้ค่ะห้องโถงค่ะ
เปิดไฟได้ไหมครับมันมืด อ๋อนี่ฮะแจ้งละ ข้างในจะเป็นห้องโถงนะฮะ
ค่ะ
บ้านนี้สร้างมากี่ปีพี่
สร้างปี662
ปี62เนาะเพิ่งมา3
ค่ะ
ปีเอง
ค่ะเพิ่ง3 ปีที่จริงอ่ะเรามาสร้างไว้เราจะมาพักผ่อน
อื ม
เราเอามาไว้สำหรับพักผ่อนเพราะว่าเรามาเที่ยวบ่อยไม่ต้องไปเสียค่าโรงแรมอะไรประมาณนี้เพราะว่าที่จริงเราจะไม่ได้อยู่ที่นี่ประจำตอนแรกอ่ะ
อ๋อ ครับ ใช่ อ๋อ ครับ
พอดีมาติดโควิด
อ๋อ
ธุรกิจเราก็หยุดชะงักก็เลยต้องอยู่นี่ไปก่อนก็ไปไปมาๆนี่วันที่24นี่ก็เข้ากรุงเทพอีก
จะอยู่ อืม
ไม่ได้
อันนี้บ้านก็โอเคเนาะไม่มี
ค่ะ
ทรุดโทรมไม่มีอะไรฝ้าเพดานก็โอเคหมดฮะ
ไม่มีค่ะบ้านเพิ่งอยู่ได้ค่ะสวัสดีค่ะเชิญค่ะไม่ค่อยอยู่ด้วยซ้ำไปเพราะว่าเราสร้างไว้มาเพื่อ
โอเค อันนี้เฟอร์นิเจอร์ให้หมดเลยใช่ไหม
พักผ่อนให้หมดเลย
ไม่เอาอะไรออกไปสักอย่างนะ
มีเอาก็คือจะเอาเครื่องออกกำลังกาย
เรื่องกายอ๋อนี่อันนี้ไม่ให้นะลูกค้า
ค่ะเครื่องออกกำลังกาย ค่ะเครื่องออกกำลังกายเรามีให้หมดเลยนะคะมีแอร์ข้างในห้องมีแอร์โซฟา
ครับ
อินเทอร์เน็ต Wi-Fi ทีวีตู้เย็นเครื่องซักผ้าคือเครื่องทำน้ำอุ่นมีทุกห้องให้หมดเลยเตียงนอน2เตียงตู้เสื้อผ้า
อืม ครับผม อันนี้กี่ห้องนอนกันเนี่ย
สองห้องนอนค่ะสองห้องนอนสองห้องน้ำอ่ะค่ะอันนี้ห้อง
อันนี้ห้องนอน เตียงอะไรให้หมดเลยเนาะ
ค่ะให้หมดเลยก็คือสิ่งที่เราจะเอาออกก็คือจะมีแต่
เตียงเครื่องออกกำลังกาย
ค่ะเครื่องออกกำลังกายก็จะมี อุปกรณ์
ครับ
เครื่องตัด อะไรอะเค
เครื่องปรับอากาศ
รื่องตัดต้นไม้เครื่องมือเกี่ยวกับการทำงานอะไรประมาณนี้
อ๋อ อ๋ออันนี้ให้หมดเลยนะเฟอร์นิเจอร์โต๊ะนี่ฮะ
ให้หมดเฟอร์นิเจอร์ให้หมดทุกอย่าง
คอมเคิมเกมไม่ให้นะคอมส่วนตัวนะเรื่องส่วนตัว
คอมไม่ให้ คอมไม่ให้ค่ะคอมทำงาน
อันนี้เป็นอินเทอร์เน็ตสายบ้านหรือเปล่าฮะ
อันนี้ของ TBB ค่ะ
อินเทอร์เน็ตบ้านใช่ไหม
ค่ะอินเทอร์เน็ตบ้าน
อันนี้ห้องนอนนะเนี่ยเปิดห้องน้ำ
ในห้อง ให้หมดเลย เตียงนอนก็ให้
อ๋อห้องน้ำก็แยกส่วนเนาะเป็
หมด แยกส่วน อันนี้ก็เป็นห้องน้ำค่ะห้องมี
นที่อาบน้ำ shower เนาะ
ห้องเครื่องทำน้ำอุ่นให้
ให้น้ำอุ่นนะฮะ
ห้อง ไอ้หน้าต่างด้านนู้นเปิดได้นะคะ อากาศก็เปิดได้
บ้านอายุไม่ถึง5 ปีหรือ3 ปีเองนะฮะลูกค้า
ใช่ใช่เพราะเราสร้างไว้ว่าจะมาพักผ่อนเฉยๆคือ
อันนี้สาเหตุขายคืออะไรไปทำธุรกิจเหรอฮะ
ที่จริงเราก็มีทำธุรกิจอยู่แล้วอยู่ที่กรุงเทพนะคะแล้วก็บ้านเราก็อยู่อีสานแล้วก็
ครับ อ๋อ
แฟนแกไม่อยากให้แกอยู่คนเดียวพูดถึงคือสาเหตุโดยตรงเพราะว่า
ครับผม ได้
คนข้างบ้านนี้เป็นบ้านญี่ปุ่นนะบ้านข้างๆนี้บ้านญี่ปุ่นนะคะ
ไหน อ๋อบ้านญี่ปุ่นเพื่อนบ้านญี่ปุ่น
ค่ะเขาก็จะรู้จักดีว่าเพราะว่าแกสายตาไม่ดีแล้วแล้วก็ไม่อยากให้แกอยู่คนเดียวหลงลืมมาก80แล้วไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่
ครับ
เป็นโต๊ะกับข้าวเป็น
โต๊ะกับข้าว
ในห้องไหนให้หมดเลยค่ะอันนี้ห้องของใช้เยอะนะคะ ในห้องนี้พวกเรา กะว่าเผื่อมี
อืม
ต่างชาติมาพักมาอะไรประมาณนี้
ครับ อันนี้ห้องนี้ไม่ได้ใช้เลยเนาะ
ไม่ได้ใช้เลยค่ะ
ห้องนี้ไม่มีเครื่องปรับอากาศนะลูกค้าลูกค้าต้องติดเองนะฮะ
ไม่มี ค่ะไม่มีห้องนี้ลมเย็นสบายมากเรามีพัดลมให้อีก
อืม อืม
เครื่องตัดหญ้าเราก็มีนะคะเครื่องตัดหญ้าสนามหน้าบ้านเราก็มีเครื่องตัด
อันนี้ให้เลยเครื่องตัดหญ้าให้ปะ
หญ้าก็ให้ค่ะ
ไม่ให้นะ
ให้หมดอันนี้
<laughs> ให้หมดอันนี้ให้หมดเลย
ให้ตู้อบซาวน่านี่ก็ให้นะคะ
ตัวซักนักให้อ๋อ
ตู้อบซาวน่านี่ก็ให้เราไม่ให้ก็มีเครื่อง
เครื่อง
ออกกำลังกายแล้วก็เครื่องทำความอุ่น
ครับ อืม
เวลาหน้าหนาว เราไม่ให้อันเป็นเตียงนอนเป็นของใช้พวกนี้เราให้หมด
เตียงนอนอันนี้ไม่มีห้องน้ำนะลูกค้านี่เป็นห้องน้ำแยกเนาะ
มีค่ะห้องน้ำอีกห้องหนึ่งอยู่ ใช่ค่ะใช่ เป็นตู้เป็นอะไรเนี่ยให้หมด
ในส่วนของ
เราไม่ขนไปเลยเรา
ครับ
ขี้เกียจขน
บ้านนี้ติดทุ่งนาเลยบรรยากาศดีนะลูกค้า
บรรยากาศดีมากค่ะ กลางคืนนี่ไม่ได้เปิดแอร์ไม่ได้เปิดพัดลมเลย
ครับ ลูกค้าขายเท่าไหร่นะ1,300,000ใช่ไหม 1,300,000ไปคุยราคากับเจ้าของเองเลยนะครับ
300,000รวม ค่าโอน ค่าโอนนี่เราจ่ายให้
จ่ายให้นะอ๋อนี่คือห้องน้ำ
นี่คือห้องน้ำ
บ้านนี้ก็มี2ห้องน้ำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นห้องน้ำรวมห้องน้ำนอกนะ
ค่ะห้องน้ำห้องข้างนอกอันนี้ห้องหนึ่ง
เฟอร์นิเจอร์บิว โอ้เฟอร์นิเจอร์ดีใช้ของดีหมดหรือเปล่าเนี่ย
เครื่องทำน้ำอุ่นอะไรมีให้ อะไรนะคะ
ก่อสร้างนี่ใช้ของดีของเกรดเอทั้งหมดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ฝรั่งเขาก็อันนี้อยู่แล้วล่ะ
อืม
ถามว่าขาดทุนไหมขาดทุนนะ
ขาดทุน ตู้เย็นนี่ก็ให้
ตู้เย็นให้สองประตูใหญ่
เนี่ยให้เลยลูกค้า
ให้เลยเครื่องซักผ้านี่ก็ให้นะคะ
สกว่าให้หมดเลยนะฮะลูกค้าถือว่าคุ้มนะราคานี้ลูกค้า
เครื่องซักผ้าให้ คือสามารถเดินเข้ามาอยู่ได้เลย
หิ้วกระเป๋ามาเลย
คือไม่ต้องทำอะไรเพิ่มอีก
ได้ครับอันนี้คือส่วนห้องครัว
ของส่วนห้องครัวอันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างเปิดจะเปิดได้หมดทุกบานนะคะ
อ๋อ
แล้วทำกระปุกกับข้าว
อันนี้บิวเองเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้เพื่อนบ้านที่เป็นญี่ปุ่นเขาก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อยู่ค่ะอยู่ อันนี้เขาจะเป็นแฟนเขาจะเป็นคนทางดอย
อืม
เป็นไมโครเวฟเป็นกาน้ำร้อนคือเครื่องครัวคือให้หมดมาทำได้เลยได้หมดทุกอย่าง
ได้ครับ อันนี้คือส่วนของหลังบ้าน
ค่ะหลังบ้านเดินดูรอบๆ
นี่ฮะ พื้นที่88ตารางวาใช่ไหมฮะลูกค้า
ใช่ใช่ ที่จริงเขาขายให้เรามัน100นะคะ
ครับ
แต่ว่าเราแบ่งเป็นถนนไงแบ่งเอาเป็นถนนด้วย
อ๋อ นี่ฮะ ติดกับเพื่อนบ้านเป็นคนญี่ปุ่นนะครับลูกค้า
ค่ะ
นี่คือด้านข้างฮะ ด้านหน้านี่เขาทำจัดสรรเหรอฮะ
อะไรนะคะ
ด้านหน้านี่เขาทำจัดสรรเหรอ ที่เขาถมเนี่ย
ทำอะไรนะคะ
ทำจัดสรรเหรอ
อ๋อด้านหลังนี่ทำจัดสรรแต่ด้านหน้านี้เขาปลูกเป็นต้นไม้
อ๋อ ปลูกต้นไม้
ไม่รู้เขาทำอะไรเหมือนกันเพราะเราไม่ใช่คนพื้นที่เราไม่รู้จักว่าเขาจะทำอะไรกัน
ครับผม อันนี้ก็บรรยากาศ ทุ่งนานะครับลูกค้าบ้านติดทุ่งนานะบรรยากาศดี
ใช่ เรามีชุดหินอ่อนให้2 ชุดนะด้านหลังอีกชุดหนึ่งด้านหน้าอีกชุดหนึ่ง
ครับ อันนี้ด้านข้างก็จะเป็น ที่ทำสวนเล็กๆเนาะ
ค่ะเอาไว้เป็นสวนหย่อมเฉยๆที่ตัดหญ้าก็มียาวไปเลย
ครับ
ก็ได้ <laughs> น้ำก็ใช้ได้ทั้งสองอย่างทั้ง
น้ำนี่คือน้ำประปากับน้ำบาดาลหรือเปล่าบาดาลเจาะไหม
น้ำประปา ไม่น้ำประปาเราเอาใช้ใดในน้ำไง น้ำประปาจะอยู่ด้านข้างด้านนู้นแต่บรรยากาศดีเมื่อวานเข้ามาเกี่ยวข้าวออกเมื่อวานนี้
ข้าวเหลืองอลามเต็มทุ่งท้องนา
โอ้เวลาหน้าเกี่ยวหน้าข้าวเขียวนี่สวยมาก
ครับ นี่คือส่วนของ
เป็นยังไง คุ้มอยู่เนาะ คุ้มนะคนที่ซื้อ คุ้มมากเลย
มีสวนหน้าบ้านกับสวนข้างบ้านนะฮะ
ไม่ต้องห่วงว่า
มีพวก
ที่นาที่อยู่บ้าน
นี่บรรยากาศ ก็พอมองเห็นวิวภูเขาอยู่นะฮะลูกค้า ถือว่าคุ้มนะฮะให้หมดเลยนะฮะ1,300,000 บาทนะฮะ บรรยากาศดีครับ
ยิ่งฝนตกมาที่เย็นสบายเลย ไม่ ร้อน แต่ว่า เสียงตกเสียงแตกไม่ได้ยินกันหรอก
ด้านหน้าก็ติดทุ่งนาด้านข้างก็ติดเหมาะมากสำหรับบ้านสวนนะฮะ1,300,000 บาทนะลูกค้า ถือว่าโอเคเลยนะฮะ
ไม่ได้ยินนะคะ จะ หลับเพราะว่ากระจกบ้านเราเก็บเสียงอยู่ไม่ได้ยินเสียงนะคะ น้ำตกเราก็มีให้หน้าบ้านเปิดได้สบาย
อืม
แต่เราไม่ค่อยอยู่มันก็ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ไฟก็มีรอบบ้านให้เป็นไฟอัตโนมัติเลย6 โมง
<chuckles> อืมครับ
จะเปิดอัตโนมัติ ว่าตัดตรงตัดหญ้ามันต้องมีเครื่องตัดหญ้า
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศโดยรอบนะ
เพราะ ขนาดของชีวิตเหนียว
ด้านหน้าเนี่ยเขาปลูกต้นไม้เหรอ
ค่ะต้นไม้ค่ะ
ไม่ใช่จัดสรรเนาะ
เมื่อก่อนเขาทำนานะคะอันนี้ไม่รู้เขาปลูกต้นไม้เฉยๆไม่ได้ทำอะไรมั้งข้างหลังนี่เป็นจัด
ครับ นี่บรรยากาศหน้าที่ดิน
เพราะว่าข้างหน้านี้ฉันไม่รู้จักเขาเหมือนกันอ่ะเพราะว่าฉันไม่ใช่คนที่นี่
รถเพิ่งเกี่ยวข้าวไปนะฮะโมลูกค้า นี่ครับบรรยากาศโดยรอบนะฮะ ถนนพหลโยธินอยู่ตรงนี้นะไม่ไกลนะ750 เมตรนะครับ อยู่ ตำบลศรีค้ำนะฮะ แม่จันทร์เชียงรายห่างจากตัวเมืองแม่จันประมาณ6 กิโลเมตรนะฮะ นี่ครับ อากาศดีลมเย็นสบายนะลูกค้า1,300,000 บาทคือคุ้มนะลูกค้า ทำกันบ้านราชบ้านสวน ก็ชอบแปลงนี้ทักมานะครับ 0873133875 นะฮะ 0825904777 เชียงรายขายที่ดินนะครับ ก็ ไกลจากตัวเมืองเชียงรายนะฮะไม่ไกลจากตัวเมืองแม่จันนะฮะ ไม่ไกลจากถนนพหลโยธินนะฮะจุดเด่นก็คือ บ้านอยู่ในชุมชนนะครับอยู่ท้ายทุ่งนาเนี่ยฮะวิวสวยนะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมและติดตามนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ